สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel DonnyXseed ครับเอาละฮะวันนี้นะครับผมไปได้โมเดลมาฮะราคาที่แบบว่าแม่งโคตรถูกเลย แล้วก็สงสารนะคนที่ออกแบบโมเดลตัวนี้จริงๆนะครับนี่จอมราชาปีศาจปิกโกโลของเรานี่เอง คือทำออกมาในงานเดียวกันกับตัวอื่นๆนะที่ไม่ใช่ซุนโกคูกับเบจิต้านี่นะฮะราคาแม่งโอ้โห เจ็บแทนอะจะไม่รีวิวก็มันกระไรอยู่ <laughs> สงสารถ้ารีวิวให้หน่อยแล้วกันนะสงสารคนที่เขาออกแบบมานะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีคนนิยมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีคนเอามาขายแล้วคือเป็นตัวที่ออกแบบมานานๆจะมีตัวอื่นออกมาสักทีนึงก็ไม่ค่อยเก็บกันเท่าไหร่นะนี่ครับมาดูกันที่หน้ากล่องก่อนนะฮะเป็นงาน BWFC นะครับผม Banpresto World Figure Coliseum นะฮะนี่ทำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่คนออกแบบจากประเทศญี่ปุ่นเลยมาดูหน้าเขาหน่อยนี่โอ้ดูหน้าฮะคนนี้ครับใส่แว่นนะครับผมโอ้โหสงสารเขาจริงๆออกแบบมาแล้วการขายก็ไม่ค่อยดีนะผมว่านะตัวนี้น่าจะขายไม่ค่อยดีเพราะราคามันตกมาแบบว่าใจหายแวบเลยนะฮะเห็นราคานี้แบบว่าโอ้โหมันกระโดดไกลจากตัวอื่นๆเหลือเกินนะฮะอันนี้จะมี2สีนะครับตัวที่ผมจะมาเปิดนี่ผมได้ตัวที่เป็นสีแบบว่ายังไม่ได้ลงสีอ่ะเขาเรียกว่าสีอะไรวะนั่นแหละตามนั้นอ่ะก็จะมีตัวที่ลงสีนี่ตัวนี้นะก็ดูสวยดีนะใครที่เป็นแฟนพิกโกโลก็คงจะมีเก็บไว้นะฮะแต่ตัวนี้ที่ผมได้มานี่ผมว่าราคามันไม่น่าทิ้งห่างจากตัวที่มีสีอ่ะเอาง่ายๆเต็มที่นะผมว่าเขาขายกัน 400-500 อ่ะตัวที่มีสีอ่ะ500กล่องหนึ่งหรือไม่ก็450นะฮะแต่ถ้าขึ้นห้างก็อยู่ที่ประมาณ 600-700 เหมือนเดิมราคากลางๆนะ670 บาทอะไรประมาณนั้นนะก็อันนี้ทำให้รู้สึกว่าอยากจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะบางคนก็ไม่ค่อยได้เห็นนะงานที่ไม่มีสีเงี้ย <laughs> ก็เปิดหน่อยแล้วกันนะครับนะฮะมาปิกโกโลนี่ด้านหลังเป็นสติกเกอร์แมวทองนะฮะนี่จากญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าฮะตอนแรกว่าจะไม่เปิดไม่ทำคลิปละมีดมาเปิดกันนะ มาแล้วครับนี่ฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างฮะ ดูเขาหน่อยดูเขาหน่อยเขาจะออกแบบมาให้เราตัวสีผมไม่มีนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก็บเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ยผมได้มาเดี๋ยวผมบอกราคาตอนท้ายคลิปให้ฟังว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่ฮะเปิดมาข้างในครับเป็นแบบนี้ฮะก็เหมือนกล่องทั่วไปครับ อ่ะ เปิดกันแบบ นี้เลยนะฮะโอ้โหหมดแล้วนะครับมีแค่นี้ มาดูกันครับผมนี่ฮะว่าจะเป็นประมาณนี้นะก็คือเรามาเปิดดูกันนะสงสารคนที่เขาออกแบบนะดูให้เขาหน่อยก็ไม่ค่อยมีใครรีวิวหรอกผมว่าเชื่อเลยไม่มีคนรีวิวเท่าไหร่นะฮะตัวอย่างนี้นะผมมาเปิดรีวิวให้เพื่อนดูกันเผื่อใครจะสงสารนะครับผมไปหาซื้อให้เขาหน่อยนะราคาบอกได้คำเดียวว่าโคตรถูกเลยอ่ะแกะก่อนนะ ปึ๊บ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 กรีดแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะโอ้โหตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำมันเล่นไป มีทั้งหมด3ช่องก็จะมีครึ่งตัวนะครับแล้วก็มีขาแล้วก็มีฐานกับเสาเราจะดูกันแบบให้เกียรติเขาหน่อยอ่ะเขาออกแบบมาแล้วอ่ะตัวไม่ลงสีผมก็ว่ามันก็ไม่ค่อยสวย <laughs> ก็สมควรแล้วทำออกมาแล้วเขาขายไม่ค่อยได้นะครับผมก็อาจจะเป็นคนที่เขาชอบแบบ art นะถึงจะเก็บเอาไว้นะครับมันก็เป็นคลาสสิกดีแล้วก็จะมีเสามาให้อย่างนี้นะครับแล้วก็คือใส่แล้วให้มันเป็นท่าตัวลอยครับปล่อยพลังนะอันนี้เดี๋ยวหารูอันนี้รูอยู่ไหนวะเฮ้ยรูอยู่ไหนวะ นะรูอยู่ไหนฮะบางคนอาจจะยังไม่เห็นนะผมเห็นละ มันต้องถอดขามาก่อนนะฮะรูอยู่ตรงตูดนี่รูอยู่ตรงนี้เลยนะครับดูหน้าพิกโกโลจะชัด พูดยากนะก็สำหรับคนที่ชอบแล้วกันนะคนที่ชอบก็คงจะเก็บไว้นะฮะหรือว่าคนที่เก็บสะสมทุกตัวทุกลายของ BWFC ก็คงจะต้องเก็บนะครับอ่ะอันนี้คือตัวใส่เสานี่คือต้องถอดตัวลงมาก่อนนะแล้วค่อยใส่ตัวเข้าไปนะฮะงั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เสาแม่งซ่อนอยู่ข้างในออกแบบมาซะลึกลับเชียวเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ หักหัก หักโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะจะเป็นท่าตัวลอยปล่อยพลังเอาจริงๆนะผมว่ามันก็สวยดีนะใครสะสมบ้างหรือเปล่านะอยากรู้เหมือนกันถ้าเพื่อนๆคนไหนนะสะสมนะฮะก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าตัวพิคโคโลตัวเนี้ยเพื่อนๆซื้อกันบ้างหรือเปล่านะคนที่สะสมการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนี่นะฮะส่วนตัวนี้ราคาที่ผมได้มานะตัวที่ไม่มีสีนี่นะผมได้มา250 บาทโอ้ยไอ้บ้าคือมาอยู่ในไทยฮะบางทีบางเจ้านะเขาขายไม่ออกเขาก็จะโละขายเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวที่ความต้องการของคนสะสมอ่ะเขาก็จะโละราคาแบบโละบ้านแตกสาแหลกขาดไปเลยนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงก็ได้มาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะแกะหรือไม่แกะดีก็เลยมาแกะให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่านะฮะก็สงสารคนที่เขาอุตส่าห์ออกแบบนะฮะตั้งเป้าราคาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะผมว่ามันขายน่าจะไม่ได้กำไรอ่ะตัวนี้น่ะถ้าไม่ใช่ซุนโกคูกับเบจิต้านะครับผมวันนี้ก็มาเปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรมากครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย